ถัดมานะครับให้เราทำการกดคลิกนะครับที่ New Worksheet โอเค ในที่นี้ครับผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Course Taken by Department นะครับ ก็คือจะดูข้อมูลของคอร์สเรียนนะที่เขาลงทะเบียนกัน แยกตาม Department แล้วกันนะครับ ก็คือตามแผนกว่าได้มีการลงทะเบียนแล้วเท่าไหร่บ้าง Taken นะครับที่ตัวใหญ่แล้วกัน โอเค แล้วก็ enter โอเค ก็ได้ตัวนี้มาแล้วเนาะว่าเป็น course taken by department นะครับ วิธีการง่ายๆครับในที่นี้นะครับให้เราไปกดคลิกที่ตัว data 1 นะครับ แล้วก็ทำการลากนะครับตัว department ไปใส่ที่ row นะครับ แล้วก็ทำการลากนะครับตัวของ LMS data นะครับ ไปใส่ที่ตัวของ column โอเค แล้วก็กด sorting จากมากไปน้อยเลยครับปุ๊บ โอเค เราจะรู้แล้วครับว่าตัวของ department ก็คือตัวแผนก 04 ครับ มีการลงทะเบียนคอร์สเรียนนะครับ เยอะที่สุดเนาะ ก็คือจากนับจากจำนวนตรงเนี้ย ก็คือคอร์สที่ลงเรียน ว่ามีพนักงานนะครับที่ลงทะเบียนเรียนเยอะที่สุดนะครับอันนี้เป็นจำนวนของคอร์สเรียนใช่ไหมที่แยกตาม department ก็คืออันนี้ถ้าเราใส่ตัวของข้อมูลที่เป็น LS data ครับ ตรงนี้จะเป็นจำนวนของพนักงาน ปรากฏว่า 04 นะครับ มีจำนวนพนักงานลงทะเบียนเยอะที่สุด ดังนั้นตรงนี้ผมอาจจะตั้งชื่อปรับเป็นตัวของ course taken ก็คือเป็นพนักงานเนาะ employee course taken by department แล้วกัน ก็คือจำนวนของพนักงานนะครับที่เขาลงทะเบียนเรียนเนาะ ก็คือ take course เนี่ย by department เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าตัวของ department 04 นะครับ มีลงทะเบียนเยอะที่สุด 369 คน แล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้ก็ได้ข้อมูลและของจำนวนนะครับ ตัวของแผนกที่ส่งพนักงานลงทะเบียนเรียนเยอะที่สุดหรือว่าลงเรียนคอร์สเรียนนั่นเองนะครับ เราสามารถทำการฟิลเตอร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้ครับให้เราทำการลากตัว department นะครับไปใส่ที่ฟิลเตอร์นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดโอเคได้เลยครับ ก็เลือกทุกอันเนาะ แล้วก็ให้เราไปกดคลิกนะครับที่ตัวนี้ แล้วก็กดเลือกที่ Show Filter จะขึ้นตัวข้อมูลของแผนกต่างๆนะครับ ที่มีเราก็สามารถเลือกได้เนาะ แต่ในที่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ข้อมูลอีกอันหนึ่ง แต่ก่อนใส่พวกนี้เราสามารถกดได้ จะดูปริมาณของแผนกไหนเทียบกับแผนกไหนนะครับ แล้วก็สามารถกดคลิกฟิลเตอร์นะ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆได้เนาะว่าแผนกที่เราต้องการจะดูข้อมูลคือแผนกไหนบ้าง ก็ปรับได้ หรือเลือก all ก็คือไปทั้งหมด หรือเราจะปรับ interface ตรงนี้ครับ ก็จะมีแบบ single value เนาะ ก็คือเลือกได้ทีละครั้งข้อมูลเดียว หรือเป็นแบบข้อมูลเดียวแบบ drop down ก็กดคลิกเลือกปกตินะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบ slider ก็ทีละเรื่องนะ ก็คือ single value นะครับ หรือเราปรับเป็นนะครับ multiple value คือที่เราเลือกเมื่อกี้ สามารถเลือกได้หลาย ๆ อันพร้อมกันนะครับ ที่เราจะใช้กัน หรือเลือก all เลยก็ได้ หรือเราปรับเป็นตัว multiple value drop down ก็เช่นเดียวกันครับ แค่ซ่อนปุ่มไว้เป็น drop down เข้ามา จากข้อมูลชุดนี้ก็ปรับได้เนาะ หรือว่านี่ก็เลือกได้หมดนะครับ มีให้เราเลือกเนาะนี้อาจจะลองไปปรับดูได้ ในนี้เราจะเลือกเป็นตัวของ multiple value แล้วกันนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราต้องการแสดงข้อมูลเราก็อาจจะแบบลากตัวนะครับ data ไปใส่ที่ label ก็จะรู้จำนวนของพนักงาน ที่มีการลงทะเบียนคอร์สเรียนต่างๆ ในแต่ละแผนกปรากฏขึ้นเนาะโอเค แต่ในที่นี้เราจะแบบ lean ๆหน่อยนะครับ เราจะไม่โชว์ตัวเลขดูแค่ปริมาณแล้วกัน ก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ อีกอันนึงครับ เดี๋ยวเราจะทำการลากตัวของ registration date นะครับ ไปใส่ที่ฟิลเตอร์เช่นเดียวกัน ให้เราทำการเลือกครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวของฟิลเตอร์นะครับ ที่เป็น range of date นะครับ ก็คือเป็นช่วงวันแล้วกัน ก็คือตรงนี้ที่เราเลือกเนาะ แล้วก็กด next เลยครับปึ๊บ โอเค ก็คือ default ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็กดโอเคเลยครับ หลังจากนั้นเช่นเดียวกันครับ ให้เรากดคลิกที่ registration date ตัวลูกศรเนาะ แล้วก็กดคลิก show filter ก็จะขึ้น show filter ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้เราสามารถลากขึ้นลงก็ได้นะครับ ว่าจะอยู่ล่างหรืออยู่บนนะ หรือว่าอยู่ฝั่งนี้ ก็สามารถกดคลิกค้างแล้วก็เลื่อนได้นะครับ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวเราลองทำการฟิลเตอร์ดู เช่น ผมต้องการอยากจะเอาเฉพาะวันช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ สักประมาณวันที่ 1 เดือน 1 ถึง 18 เดือน 1 แต่ละแผนกมีการลงทะเบียนเป็นอย่างไรบ้าง อะไรเงี้ยครับ ก็ยอดสะสมเนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีการฟิลเตอร์แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เราสามารถไปลองเล่นได้ครับ ในการฟิลเตอร์ตัวของ Data ต่างๆเนาะที่ปรากฏนะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวนของพนักงานเนาะในแต่แผนกหรือว่าแต่ละ Department ที่มีการลงทะเบียนเรียนคอร์สเรียนนะครับ